ตอนนี้สิบโมงยี่สิบ ยังไม่ทันอะไรเลย มีเรื่อง ตื่นเต้นอีกแล้ว <laughs> มา
นี่ค่ะ
รถ Isuzu Rodeo ของ พี่อ้น เรียบร้อยไปแล้ว เอาที่ดูน่าจะ แก้มแล้วมั้ง แก้มยาง ฉีก ไปครับ โอ้โห น้ำเยอะอะเนี่ย แล้วรถผมจะรอดไหมเนี่ย อ๋อ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งล้อ เจ็ดสิบห้าใช่ไหมพี่ต่อ
สามเอ็ด
สองหกห้าเจ็ดสิบห้านี่สามเอ็ดไหมเกือบ
เกือบเกือบ
เกือบเกือบใช่ไหมแต่ยังไม่ถึง อ๋อ ครับ ยอด แก๊ง พี่ต่อนี่ เอ่อ Isuzu Rodeo หมดเลยเนี่ย ยอดเลย ส่วนมากสองพันแปดแล้วสองพันห้า
สองแปดสองห้ามีสองพัน
สองแปดเทอร์โบหมดเลย
สองแปดเทอร์โบขนุนสามพัน
ดี นี่
คนพี่ชายคันสามพัน
ยอด
ขนุนสามพันพันสิบสอง
โอ้โห
แรงเป็นสองสายหมดแล้ว
โอ้โห ออกสายแรงแน่นอนเนี่ยวีด
สอนสายประมาณ ถ่ายเขาหน่อย
ฮะ
ถ่าย
โอ้ ไปอีกเดินหน้าไปอีกพี่ เดินหน้าไปอีกหน่อย ยอด อ๋อที่ไปคืนปาดปาดปาดเนี่ยนะ โอ้โหเฮ้ยไปนิ่มเลยเว้ย นี่
เขาใต้หนึ่งได้ผมใต้ไม่ได้
โอ้ สามพันเหรอ
สามพัน
โอ้ยไปนิ่มเลยอ่ะ โอ้แน่นอนเว้ย ขึ้นหนึบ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 ไปเลยเว้ย เราไปมั่งครับ Rodeo สองพันแปด เทอร์โบ นี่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  โฟอะไร
สอง
โลสอง ครับ ไปแล้วครับ มันต้องอย่างนั้นโอ้โห เอ้ยเย้โอ้โห โอ้โห แน่นอนดิ ของเขาแรงจริง
นิดน้อย
แน่นอนจริงๆเฮ้ย อย่านะ ใครอย่าบอกว่าต่อให้แรงนะ โอ้วิ่งขึ้นมามันจะมาเจอสามแยกตรงนี้
ของผมอ่ะอ่าดอกยางไม่มีตายไม่ได้
อืม
ตายแล้วก็
เออ
ปียื้อ
ยิงกันเรื่อยๆแล้ว
นี่ยางใหม่ตายนิ่ม
เออ เนึบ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 เลยไหม
เนี่ยแต่แค่นี้เครื่อง สี่สี่
อันอันนี้อันนี้ก็ของพี่ตีเหมือนกัน
ใช่
โอ้โห ยาวไปไหนเนี่ยยาวไปยันเขานู่นไปเนี่ย
ยังข่าว
โอ้โห ทำทันยังไงวะเนี่ย เรียบ
ตามเนี่ยผมเบียดเบียดไปอย่างนั้น
โอ้โห
รวบรวบแก้มันนะ
โอ้โห แก้มด้วย
ต้องเปลี่ยน
บันเทิงเริงลม
ไม่มีที่ถอดยางอะไรเลย
ไม่มี
ล้อไหนเนี่ยพี่ หน้าซ้าย อ๋อนี่ ถอดแล้วโอ้โห
บาดแก้ม
แก้มด้วย จบข่าว โอ้โห งานเข้าเลย โอ้โหมาเบียดนิดเดียว
เบียดนิดเดียว
หมดเลย
นี่หาใส่เอง
เหรอ
สิบห้าแต่จริงมันต้องให้หาให้เข้ากับตัวรถนั่น
รถซื้อมา
สองสองห้าเจ็ดสิบสิบห้า
ของพี่ต่อเขา พอสิบห้าไอ้นิ่มพอสิบหก
ขอสิบห้าไง
อืม
เรามีสองเส้นเขาไปควบคุมกันแต่หากระทะไม่ได้แต่ยางดอกมัดยังอยู่
เออเหมือนกันหาหากระทะไม่ได้เหมือนกันนะ
ยางดอกมัดมีสองเส้น ไอ้ที่มันจะเอาจะเอานะไปโทรไปที่ว่าโทรโทรไม่เอาแล้วงอนที่ด่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนคู่ เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนคู่แล้วก็หากระทะยางทำยางอะไรเส้น
อ่าทำยางอะไรเส้นไง
อืม
มาหาทาสิบหก
เปลี่ยนคู่ก็หมื่น
กระทะพวกนี้มันใส่ไม่ได้
หกพันประมาณหกพันเจ็ดหกพันแล้วเจ็ดพันแล้วมั้ง
ใส่กับยางดอกพวกเนี้ย
อืม
สามพันกว่าแล้วนะ
นี่ไอ้กระทะนี่แหละ มันก็ต้องกระทะของมัน
เจ็ดพัน
นะประมาณเจ็ดพัน
สองเส้นเจ็ดพันเพิ่มอีกสองเส้นหมื่นเศษ
อืม ที่น่า
ใส่ดอกมัดหน้า
เออ
แม็กซิสอะ
ถูกแล้ว
แม็กซิสแพงกว่าว่ะ
เหรอ
แม็กซิส ตกเส้นละ
รถวีนี้แหละ
ตกเส้นสามพันแปดแม็กซิสสามพัน
ฮะ
ยี่ห้อนี้แหละ
แปด
เหรอ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
หลินหลง
อ๋อหลงของจีนนะไอของไอ้นี่
เปลี่ยนยางแล้วไม่ไปแล้ว
<laughs> ใช่สิ เออ
ไปด้วย
ตอนนี้จะไปร้านค้าเลยไปไม่ถึงร้านค้าเลย จบเลย เสร็จเลย
อ่าโอเคเข้าผิดต่ออันนี้
อืมเส้นกันคนละตัว
อืม
โอ้ทำไมไม่เข้า
อืม ว่าโดนในน้ำอ๋อไม่ใช่นี่ว่า
เออ อ่ะโอเคเรียบร้อย ไปต่อได้
ไปต่อได้ขอบคุณครับ
เออ ใส่ยางรถ ใส่ยางอะไรรถพี่ต่อวิ่งไปกัน ขอบสิบห้ามันก็จะเป็นประมาณเป๋หาวเป๋หาวนิดนึงถึงนู่นไปนู่นเลย
บาดแก้ม ที่ ตายวิ่ง เห็นไหมรันเวย์เรียบเรียบ
เป็นจะคุยกับใครก็ไม่ได้ โอ
เป็นอะไรตกหลุมอากาศนะ
้ <laughs> โอ้แก้มฉีกกินต่างหาก
แหม
ช้ำใจจริงๆ เออ โอ้โหเนาะ โอ้โห ดอกไอ้ทุเรียนเป็นพวงเลย โอ้
เดี๋ยวพี่การต้องขึ้นช่องนี้นะ
โอ้โห นี่ถ้าเผื่อฝนตกนี่สนุกเลยนะเนี่ย
มันมันพอได้มันพอได้มัน
มันเลยนะเนี่ย นะ
พอได้เท่าไหร่
<laughs> อะไรอะไร ที่ต่อ
รับรองว่าให้ยางดีแบบของไอ้ตายตายหนึ่งไม่ได้
โอ้โห เออพี่ต่ายแม่งไต่แบบ เติมเตรียมเติมเตรียมขึ้นเฉย
ยังดี ยังดียังนิ่มอยู่
เออ เอ๊ะสงสัยตอน มันกระโดดน้ำตรงนี้สละมั้ง
การต้องไปยืนถ่ายตรงนู้นถ่ายผมขึ้นถ่ายถ่าย
เออ ได้ได้
โอ้ลืม
เอ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวแถไปไปกับน้ำ
โอ้ยพี่ โอ้ เกือบมิดเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วพี่ต่อมาแล้ว เอาดับด้วยอ่ะ เอว Isuzu เหมือนกันครับสี่ประตู โอ้มานึบๆเลยอะ ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับมาเลยอ่ะ ไต่มานิ่มเลยอ่ะ โอ้โห คันนี้นี่ไต่มานิ่มๆตลอดเลยอ่ะ